สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากับ Toyota Hilux Revo E ปี สองพันสิบห้า นะครับ พิเศษออกรถกระบะสี่ประตูกับ วินออโต้ ตอนนี้ รับไปเลยโปรโมชั่น ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พร้อมรับของแถมและสิทธิพิเศษอีกมากมายสำหรับคันนี้มากับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบ Dual Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Turbo Intercooler แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และภายในนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกและดิจิตอล เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีโหมด Eco Mode และ Power Mode ฟังก์ชันการใช้งานในตัวรถนะครับ ก็ให้มาครบเลยครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นั่งสบายระบายความร้อนได้ดี และที่นั่งผู้โดยสารแถวสองนะครับ ก็กว้างตามสไตล์ Toyota Hilux Revo เลยครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ Win Auto สาขานางรองนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ Line at WinAuto ครับรถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้อง Win Auto สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ